วันนี้เราจะพาย้อนเส้นทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นองคมนตรีในวันที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกทำไมตัดสินใจเข้ายึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลรักษาการยิ่งลักษณ์ชินวัตรและขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชื่อเล่นตู่หรือที่รู้จักกันในชื่อบิ๊กตู่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา บิดาคือพันเอกประภัสจันทร์โอชา มารดาเข็มเพชรจันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์สมรสกับรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชา อาจารย์ประจำสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีบุตรสาวฝาแฝดสองคน พลเอกประยุทธ์สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนสหกิจวิทยาจังหวัดลพบุรีซึ่งมารดาเป็นครูสอนอยู่ ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้ได้ยุบไปแล้ว ต่อมาได้เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี แต่เรียนได้เพียงปีเดียวก็ลาออก เนื่องด้วยบิดาเป็นทหาร ต้องโยกย้ายไปในหลายจังหวัด และได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนวลนรดิศ กรุงเทพมหานคร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหาร จนสำเร็จเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสอง และเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ยี่สิบสามจบหลักสูตรชั้นนายร้อยรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด หลักสูตรชั้นนายพันรุ่นที่ สามสิบสี่ หลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ หกสิบสาม และเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ยี่สิบ โดยบุคลิกและนิสัยในการเรียนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยยังเป็นนักเรียนนั้น มีอุปนิสัยเงียบขรึมและเป็นคนที่มีวินัยสูง เพราะตัวเองเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน ส่วนวิชาถนัดของเขา นั่นคือวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญนั้น ประวัติการเรียนของเขาเรียกได้ว่าระดับเด็กฉลาดของห้อง เพราะตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนั้น เกรดของเขาจัดอยู่ในระดับไม่เคยต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยเขาเคยบอกว่าถ้าเรียนม สาม แล้วเขาตั้งใจจะเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหาร และหวังว่าจะได้เป็นทหารบกในอนาคต ซึ่งเขาก็เดินตามความฝันได้อย่างสวยงาม นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังเป็นสมาชิกบูรพาพยัคฆ์ในกองทัพ เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และอดีตสมาชิกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และอดีตรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งทั้งสองยังเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ก่อนดำรงตำแหน่งนายกคนที่ ยี่สิบเก้า เกินกว่าครึ่งชีวิตของพลเอกประยุทธ์ถูกใช้ที่กองทัพบก เริ่มจากผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ผู้บังคับกองร้อย ผู้บังคับการกองพัน ขยับขึ้นมาเป็นเสนาธิการกรม เป็นรองผู้บังคับการกรม และเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ในที่สุด ก่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก สายทหารเสือราชินี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แม้จะยังไม่ทันลุกจากเก้าอี้ผบ.ทบ.ก็ได้ควบเก้าอี้นายกหลังเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกรณีการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณในขณะนั้นโดยเป็นการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนั่งตำแหน่งนายกสมัยที่สอง จากมติของสมาชิกรัฐสภา ห้าร้อย เสียง ก็คือสส สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง และสว สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง โดยประธานวุฒิสภางดออกเสียงระหว่างวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีการยุบสภาทำให้ต้องมีการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วันหลังจากยุบสภา โดยกกต.ได้กำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระหว่างนั้นพลเอกประยุทธ์ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการจนถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนโยบายต่างๆที่โดนใจประชาชนระหว่างที่ดำรงตำแหน่งก็มีไม่น้อยตามการสำรวจของนักวิจัยต่างๆอาทิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันเป็นต้น หลังจากพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เริ่มถอยห่างจากแวดวงการเมืองเริ่มตั้งแต่การประกาศขอวางมือทางการเมืองและลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติภายหลังการเลือกตั้งจบลงและหลังจากพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เงียบหายไปจากหน้าสื่อจนกระทั่งได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นองคมนตรี และใน อี พี ต่อไปครับเราจะพาย้อนรอยพี่น้องสามปอบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนถึงทางแยกปิดฉากวังวนการเมือง